เชื่อพ่อจันดื่มโดนัทลิ้นไปจัก <laughs> โอ้ย ป้าลุงเอ้ย สาวน้อยรอโดนัทบ่ยอม บ่ยอมปิดฮ้าน รอพ่อจันยังสิมาอยู่เพิ่นว่า มารออยู่ในพี่น้องเอ้ย ไผมาเคาะประตูป๊อกป๊อกป๊อกแป๊ก แหม ออกไป <laughs> พ่อจัน
บ่มีมือกอดลูก
แน่ มีมือกอดลูกซ้ำว่ะ มาแพงแม่เลย มาแพงพ่อจัน แพงพ่อจัน คิดฮอดกันแฮงอีหลีอันนี้ ดังจุ๊บเลย
ดังจุ๊บ
พาดพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้ว ตาดำยังถ่าพ่อจันอยู่ พี่น้องเอ้ย ยังมาบ่ฮอดเฮือนอยู่เนาะ ฮอดไสแล้วเด้ป่านนี้ ปิดฮ้านก่อนบ่ ปิดฮ้านเข้าถ่าพ่ออยู่ในบ่
บ่
บ่ <laughs> ถ่าหยัง ดินสั่งหยังนำพ่อจันน่ะเด้อ สั่งหยัง บ่ได้ยินเด้ เว้าดัง สั่งเยลลี่ เยลลี่หยัง
เยลลี่ เยลลี่
เยลลี่หยัง
เยลลี่ ขนมเยลลี่
โอ้ ขนมเยลลี่ อุ้ย สั่งแล้วแหละบ่
สั่งแล้ว
สั่งแล้ว ก็เลยรอนำลาวติ มีเยลลี่ ให้แม่รัดกินนำบ่ เออ นิวก็มีเยลลี่คือกัน แม่รัดได้ซะ ของแม่รัดได้ซะ
แต่บ่มี กินกับลิ้นก็ได้บ่แม่
โอ้ กินกับลิ้นก็ได้บ่ ของแม่รัด คันแม่รัดบ่มีก็กินกับลิ้นก็ได้ โดย ขอบใจเด้อ เจ้าคือใจดีแท้ เย้ อ่ะ สบายดีป้าลุงแน่ สบายดีกัน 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 โดย อ่ะ สบายดีเฮ็ดได้ สวัสดีค่ะ โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อเนาะ สบายดีตอนเดิกๆ จักหน่อย 2 ทุ่มแหละป้าลุงเอ้ย รอพ่อจันยังบ่มาอยู่ ไปปิดฮ้านไปเนี่ย มันมืดเลยเนี่ย
พ่อ
จันยังสิมาอยู่ก็เลยบ่อยากปิด รอพ่อจันก่อนติ พ่อจันซื้อหยัง
ซื้อโดนัทมาให้ด้วย
อุ้ย ให้แม่รัดกินนำเลยเด้อ
บ่
ขี้เหนียวแท้
แม่ อาจีเย็นเด้อ
ยุงนี่ ยุงกินแม่รัด อุ้ย นี่นั่งอยู่นอก ยุงกินนี่ เอายาจูดยุงมาอยู่อยู่
แม่ได้น่ะ ได้น่ะ
ไอเตอร์เอาเมือแล้ว แม่รัดให้ไอเตอร์แหละ
ตัดมันน่ะ
นี่สิจัดไปไหน ยุงเนี่ยนั่งอยู่นี่ ยุงเข้าในนะปะ
บ่
โอ้ย ป้าลุงเอ้ย สาวตาดำรอพ่อบ่ยอมเข้าใน เจ้าโทรหาลาวนะ ฮอดไสแล้ว ให้แม่รัดกินนำเด้อ โดนัทน่ะเด้อ
ไม่
ลินสั่งพ่อจันจักอัน เชื่อพ่อจันลืมโดนัทลินไปจัก โอ้ย ป้าลุงเอ้ย สาวน้อยรอโดนัทบ่ยอม บ่ยอมปิดฮ้าน รอพ่อจันยังสิมาอยู่เพิ่นว่า
แม่
รอบหน้าไปกินนำพ่อจันบ่ ไปบ่ ไปกินอยู่ฝั่งไทยรอบจังแซ่บ
ได้ตัวน้อยนี่นะ
มันขาดเลยเด้ลูก มันขาดแล้ว มันขาดแล้วแม่เราเฮ็ดนั่นน่ะ เอารอพ่อจันอีกจักหน่อยหนึ่งซะป้าลุงเอ้ยเนาะ จักเพิ่นสิมาฮอดจักโมง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่ม 20 แล้ว หึ บ่เอานะ เลือดบ่ได้ออกนะ เป็นหมอบ่ ลินเป็นหมอบ่ แน่ เอารอพ่อจันจักหน่อยเนาะ มารออยู่ในพี่น้องเอ้ย ไผมาเคาะประตูป๊อกป๊อกป๊อกแป๊ก แหม ออกไป พ่อจัน
บ่มีมือกอดลูก
แน่ มีมือกอดลูกซ้ำว่ะ เมื่อยถ่าแล้วก็เลยปิดฮ้านเข้ามาใน
ไปเข้าได้ ไปเข้าได้
ฮะ อู้ แบ่งกันกินแน่ ได้หยังมานี่
นอนได้ซะดอก
ยังอยู่แหละ มานั่งนี่แหละ นั่งนี่แหละ นั่งนี่แหละ เอ้า ฟังเสียงพัดลมแฮงโพด ยังไงนะ อู้ กินนำดีกว่านี่ ใช้อาบุญเมือแล้วบ่ ได้หยังวะน่ะ ถุงพกใหญ่แท้
นี่
โอ้ นี่แหละของแม่
ของฝากเมีย
ว้า พี่น้องเอ้ย ถึกใจคักตัวนี้
ลืมหวยก็ลืมได้ ลืมเมียบ่ได้
เนาะ ลืมของน้องเชอลืมได้อยู่ ใช้พิซซ่าเยลลี่
พิซซ่าใช่
อ้าว เจ้าบ่ได้ซื้อให้บ่ดีมา ตายคักบาดนี่ <laughs> กินโดนัทแทนซะลูกล่ะ
คืนเฮาเนาะ
เอาพลอยออกให้แน่พ่อ
คืนเนาะลูกเนาะ คืนลูกกันพ่อพาออกไปซื้อเนาะ
โอ้ หอมแท้นี่ สีชมพูก็มีอยู่ในแน่ อย่าดื้อแม่ลูก
ใส่เบิ่งเบิ่ง
ดื้อแล้วพ่อจันบ่ให้กินได้
เอา เห็นเด้อ
บ่เตียงมาส่งบ่นี่
นี่สีชมพู
เฮ็ดไหนๆ ก่อน นั่งลง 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 นั่งนี่แหละ นั่งนี่แหละ
เดี๋ยวมาส่ง
ได้ปิ้งไก่บ่มากิน น้องเชอนั่งข้าวปะ
ไก่เซโนคือเก่า
โอ้ ไปฮอดกรุงเทพเมืองไทยมากินไก่เซโนคือเก่าเนาะ
ไก่อยู่เมืองไทยก็กินแล้ว ไก่ขอนแก่น
เอ๊ะ อร่อย
แซ่บ
อร่อย
แซ่บบ่
แซ่บค่ะ โอ้ย แพงนะแม่ ขอบใจแล้วนะแม่ลูก ขอบใจ เฮ็ดได้ เฮ็ดได้ เฮ็ดเป็นบ่ แน่ ขอบใจเด้อพ่อจันว่ะ โอ้ อุ้ย เอิ้นป้าดุงกินนำดีกว่า อันนี้เป็นตาแซ่บแท้อันนี้ เห็นแล้วป้อนแล้วนะ ป้อนแล้วนะ เราหิวข้าวจักบ่
หิวข้าวแฮง
หาซะ ไปหาข้าวให้กินก่อน ใช่ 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 อึ๊บ อร่อยบ่ เฮ็ดได้ โอ้ย ถืกใจอยู่ดอก อันนี้สาวน้อย เอิ้นป้าลุงแน่ลูก เอิ้นป้าลุงกินนำแน่ ป้าลุง หาข้าวให้พ่อจันกินแน่ สบายดีเด้อ ให้กินนำแน่
มีกรอบนี่
โอ้ กินตัวนี้นะ ซิมนี่เด้อ แซ่บแล้ว เยี่ยม เยี่ยม ป้าลุง อันนี้เอาไว้ เอาไว้ให้หมู่กินนำ เอาไว้ให้โตต้าลองซิมนำ แซ่บแท้ดิ เป็นเสียงอะไรอีกบ่ ใส่ของมัก พ่อจันลืมซื้อเย็นดีให้บ่ มื้ออื่นจะไปซื้อเอาเด้อ หาพ่อจนฮอด 3 ทุ่มพี่น้องเลยเนาะ ยังคายบ่ บ่ต้องคายลูก เสียดายเงินนะ พ่อจันซื้อมาให้อะ นั่งถ่าได้ ไม่ได้ไปเฮ็ดกับข้าวให้พ่อกันเด้อ พ่อจันได้ซื้อนั่นปิ้งไก่มา เยี่ยมเยี่ยมบอกพ่อจันเนี่ย เยี่ยมเลย พ่อจัน
แซ่บบ่
แซ่บจนปากดีอย่างที่นั่งตุ้ยอยู่ผู้เดียว
โอ้ย แซ่บ
เอิ้นป้าลุงนั่นแน่ ป้าลุงว่ากินบ่เอิ้นจานนะ ก็ไปซื้อตำติงมาบอก
แต่ว่ามีหมู่ แต่ว่ามีหมู่
เอ้ กินข้าวก่อน นึ่งข้าวถ่าอยู่ แซ่บดีนี่ป้าลุงเอ้ย มา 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 ได้ไม่ได้เนี่ย รอแต่ตัวนี้ได้นี่ กินบ่ทุเรียนลูก อ่ะ จัน เอา กินข้าว โอ้ เออ มีหมูได้ แม่รัดอบหมูไว้ถ่าพ่อจัน กินนำลาวบ่ลูก
กิน
เอาบุญเมือแหละติ
มินยังนี่
มินยัง
หือ นอนได้
เออ จังได้เหย บ่ได้นั่น เห็นสมอยอยู่ บ่ได้ยินเสียงรถ เบิ่งแม่เอาชู้ให้ แม่เอาชู้ให้ ย่าเลย โอ้ย ย่าเลยเพิ่นว่า ย่าเลยก็เป็น โดนเบื่อ ฮะ
มันเป็นหยัง
กินขี้แข้วดิ้นรถบ่เป็นหยัง <laughs> มันจะเป็นโควิดบ่จัก
กินแจ่วกินได้ไหม
หมานี่แท้
เอามีดมาลองชอบนะมันก็
มา ให้พ่อกินเลย กินแจ่วลูก
มันจะกินแจ่วเย็น
เหรอ
ด่ามันเนาะ มันเป็นหยัง
เด้อ สบายดี
จ๋าจี้อยากกินจี้
ดึงไงแน่
อยากกินกับ
เด้อ แม่รัดสิเอาย้ายมาทางนี้เด้อ ยอดบ่ซะ ใช่ อ่ะ กิน ได้ปิ้งไก่ได้ยังมา
นี่เพิ่นก็
แซ่บแท้
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง พี่น้องเอ้ย ซื้อนี่ก็ได้
แซ่บจัง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ขนมนะ
อันนี้
ซื้อมาต้อน
โอ้ พอยังได้สองกล่อง ขากล่อง
แบ่งให้น้องมันเฟซบุ๊กเพิ่นนำ กล่องหนึ่ง
ได้หนึ่งแถมหนึ่งติ
เออ
โอ้ พอจังกินจนเบื่อได้น้องเชอ <laughs> คันบ่หนึ่งแถมหนึ่งน้องเชอกินบ่ทั่วขี้แข้ว
กินกับ
จะได้ขี้แข้ว
อาบน้ำแล้ว ดูอาบน้ำแล้ว
ยังนะ
ยังอยู่บ่
กินกับโดนัท
พอก่อนเนาะ
กินหมูกับโดนัทบ่ กินหมูกับโดนัทให้พ่อจันกินนะ ให้พ่อจันกินนะ
แก้ว
พ่อจันหิวข้าว เมื่อกี้นั่งถ่าอยู่ห้างอยู่ นานมา บ่ยอมปิด มา มากินข้าวแล้วได้
หิวข้าว
กินอะไร อาบน้ำเนาะ อาบน้ำเนาะ
กินข้าว
ยังอยู่บ่จ้ะ ยังบ่ได้ปิดบ่
ติดตามเพิ่นตลอด 4 ชั่วโมง
เอา 4 ชั่วโมงบ่ แซ่บแท้ดิ อร่อย เยี่ยม ป้าลุง อร่อย พ่อจันฮอดแล้วเด้อ บอกป้าลุงแน่ ไปใส่
บอกป้าลุงอยู่ เป๊ะนี่นะ
อ้าว บ่เห็น บ่เห็น นั่งนี่แล้ว ไปนั่งพุ้นเลย ย่านเด้ นี่ได้ไม่ได้เอามีดมาได้ ปอกบ่เป็นอีกแน่ โอ้ ได้ไงแท้ดิ
บ่ได้ปอกหยังมากมายเลย มีแต่งาเลย
งาได้บ่ ใส่ก่อนค่ะพี่น้อง มาจะได้กินบ่ เอาไปจังกินข้าวแล้ว ที่ได้บ่กินดอกเก่า ย่านน้ำ ป๊า ได้ลูกใหญ่แท้อันนี้ โอ้ เพิ่นเชาะมาให้แหละ
เชาะมาให้
โอ้ย ข่อยเปียกนี่ ป๊า ได้ของฝากถึกใจพี่น้องเอ้ย รอบนี้ เสียงทีมแหบไปแต่เมื่อคืนนี่
ลองเบิ่ง เพิ่นว่ากรอบนอกนุ่มในเพิ่น
กรอบนอกนุ่มใน เอามาแต่ไทยบ่นี่
แม่น
โอ้
ซื้อจากไทยสดๆ เลยเด้อพี่น้อง อยู่ตลาด อยู่มุกดาหารนี่เนาะ
โอ้
มีหลาย โลละ 100 อัน 200 โล
โอ้ โล 200
แม่น
130,000 120,000 74,000 140,000 150,000 ส่ำกันเนาะ กับบ้านเฮาก็ส่ำ 150,000
มันเป็นหมากทุเรียนแบบใหญ่
หมอนทองบ่ เอิ้นหยัง
เป็นหมอนทองบ่
จักแหละ จักสิแม่นพันธุ์หยังพี่น้องเอ้ย ทุเรียนนั่นอันใดก็ได้ ขอให้เป็นทุเรียน ว้าว ได้เพิ่นเดะมาให้ได้เนาะ
แกหมักทุเรียนน่ะ
กินบ่ลูก
จับ
โอ้ ดิน
โอ้ แต่ว่ายังบ่สุกจัก
ชิมก่อนนะ แข็งๆ อยู่ได้หน่อยนะ
นี่แข็งอยู่บ่
มันแข็งแล้วเนี่ย
ทำไม มื้ออื่น เอาไปมื้ออื่น
มื้ออื่น แข็งเนาะ ยังแข็งอยู่พี่น้องเนาะ แบบว่าส่ำประมาณว่าเพิ่นเอาไปทอด อู้ มันอ่อนเลย
นี่กรอบอะ กรอบ
ไปชิมเบิ่ง
กรอบนอกนุ่มในแบบนี้นะ
ดี บ่ แต่มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นพอดี
อร่อย
อร่อย น้องชื่อว่าอร่อย บ่หวาน
เนาะ
ชิม ทิชชู่นี่ได้ลูก แข็งเก็บไว้มื้ออื่นพี่น้องไง หรือว่ามันเป็นผู้มา มื้ออื่นสินะ เป็นยังไง
บ่ผ่าน
บ่ผ่าน บ่ผ่านว่าจันว่า ชิมเบิ่งใหม่ เฮ้ย
บ่ผ่าน
บ่ผ่านบ่ รสชาติเป็นยังไง มันบ่หวาน
มันแบบ คือมันอ่อนเนาะ เพิ่นก็ให้เลือกอยู่เลย
จะเลือกบ่เป็นหยังเนาะ
แม่น ว่าเพิ่นให้จิ้มอยู่ ว่าจันคิดเกรงใจ เพิ่นก็บ่กล้าจิ้มนะ
เอาบ่กล้าจิ้ม โอ้ย ยังอยู่ จะได้บาดเจ้าจิ้ม จะได้ว่าเจ้าบ่ได้จิ้ม ความจริงให้เพิ่นปอกให้เลยเนาะ เจ้าบ่ต้องเฮ็ดแบบนี้ไป ให้เพิ่นปอก
กินดี ตักกินดี
กินไหมลูก
กินดี
มันก็สิมีแบบว่าสองเลเยอร์นะ ตัวนี้มันแบบเละๆ บุ๋ม หยังแบบ หยังนะ แบบบวมๆ มานะ แบบอันนี้มันอ่อนนะ เบิ่งจากเม็ดเพิ่นก็อ่อนได้พี่น้องเอ้ย
มันอ่อน
แม่นอยู่ ทุเรียนอ่อน นี่เด้ เม็ดยังขาวอยู่เลย
ถึงหมากอ่อนเนาะ รอบนี้ โอ้ โอกาสหน้าได้พ่อสิแก้ตัวใหม่
<laughs> ยังมีโอกาสแก้ตัวว่าใช่ อร่อย แต่ก็กินได้อยู่แบบบ่หวานนะพี่น้อง ธรรมดา กินแบบว่าพออันนั้นนะเชียว พอหายอยาก อ่ะ เอาไปจากกินกับข้าว แต่มันบ่หวานนะ เอาไว้ให้หมาน้อย จะมากินแค่ขยะเลย จะไปซื้อตำถั่วมากิน เอ้ย ปลาดุกกินข้าวแล้วก็เชิญ
มาง่าย มาง่าย
หมาใหญ่บ่ ตัวได้เสียหมาน้อยอะ
นี่หมาน้อย หมาน้อยนี่เนาะ
พ่อจันไปไส พ่อจันไปเหนือเพิ่นว่าได้ <coughs> เสียงกะแหบละ ผงบักใหญ่
ตัวใหญ่
ใหญ่อยู่ กินบ่ ได้บ่โดนัทนี่ ขี้แข้วเพิ่นนี่
กินเยอะเดี๋ยวอีกบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง มีแต่บอกว่ากินขี้แข้วบ่เป็นหยัง
ตั้งนี่จะมี
มีเรื่องเพิ่นเบื่อได้เห็นบ่ เอาไว้ให้เอื้อยให้อ้ายนำลูก
เอาไว้ให้เอื้อเหรอ
นี่น่ะกินน่ะ
ว่า
เอาเลือกเพิ่นลองหน้าอะไรนะเอา
อันนี้บ่
คันลูกสิกินก็เอา คันลูกบ่กินก็เอาไว้ให้หมู่กินลูก
เอาไปนี่
เอาของดิ้นนั่นแหละ ดิ้นก็เอาไว้ให้หมู่กิน พ่อจัน อัน เอ้ยนิวได้อยู่บ่ เอ้ยนิว เอ้ยนิวได้แล้วก็เฮาก็ไว้ให้ไอ้เตอร์ เอ้ยคีบ เอ้ยชิม
นี่หนักได้อันนี้
เอามาพี่ เอามาพี่ นั่งอยู่นะ จับมา แกะเอา เลียมือตีเลย ปลาดุกเอ้ย
โอ้ย จับ จับ โอ๊ย
พูดนะ
เห็นบ่
โอ้ บ่เห็น มาเลียอยู่ เลียทุกนิ้วเลย พี่ พ่อไอ้เพิ่นมานั่ง เอา ให้ยัง ให้ยัง แซ่บบ่ เป็นยัง เป็นยัง ถึกหนามันบ่แซ่บบ่ลูก หนาวอ่ะได้ ย่า แซ่บบ่ ลูกมันแข็ง
เนาะ
ผิดพลาด
ผิดพลาด
ว่าเลือกหมากใหญ่โพดจ้ะ ว่าคันเจ้าสิ คันว่าเจ้าจิ้มก็แสดงว่าถืกแล้ว ว่ามันนี่
มันพูด
เยอะหรอก บ่ มันนุ่มแบบว่าคืออันนั้นมันแน่ มันเละทั้งหมด
แม่
กินแล้ว เอานี่มาเอา
ว้า
สิกินบ่
กินบ่
เดี๋ยวล่ะ แซ่บบ่ แซ่บ นั่นเอาไว้ แต่กระดูกบ่กินนะลูก เอาไว้
บ่
เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้ให้ไอ้เตอร์ไอ้ต้ากินนำ แซ่บบ่
เป็นหยังนี่นะ
เยลลี่ เยลลี่องุ่น
เยลลี่องุ่น
แซ่บแซ่บนะ กินได้ กินได้ขี้แข้วลิ้น คบไว้ คบไว้ เป็นจั่งใด มาถามเลย
ถามมือใหม่ มือใหม่จะดีเนาะ
มาแล้วก็ถามอย่างเดียวพี่น้อง ลืมถาม ลืมถาม เอาไปถามมากินข้าวเลยเด้ กินข้าวอิ่มก่อนสิมาถาม เดี๋ยวจะไปนอนถามก็ได้ แต่ก็ดี มื้อนี้ฝนบ่ตกนำทางตอนมา ตกแต่เว็นพุ้น มันเธอ
เห็นแต่ทางเปื้อน
เพิ่นนัดติ อันเพิ่นเลื่อนนัดติ เดี๋ยวรอบหน้าเพิ่นได้ไปใหม่ซะเนาะ
เลื่อนนัดพี่น้องเอ้ย
พอได้ไปแล้วเนาะ
วันที่ 6 เนาะ นัดใหม่
ที่ 6 ไปเฮาไปติ ที่ 7 แม่นมื้อเพิ่นนัดเนาะ แม่นบ่
ไปเลยวันที่ 5 เนี่ย
เอ้า 6 เลยอะ
เพราะว่าหมอเพิ่นนัดวันที่ 6
เอ้า คือว่าพา แบบว่าเฮาเตรียมตัววันที่ 6 มันยังสิติ
เข้าไปเพิ่นก็ไปตรวจเลือดตรวจหยังวันที่ 6 นี่ยัง
กินนะ
กินตัวอะไร
กินนี่
ไปบ่ ไปกินโดนัทนำพ่อไปบ่ เหยียบนะ เอากล้องมาให้แม่เนี่ย คอยจับ คอยจับเด้อ อึ๊บ อึ๊บ เห็นหน้าตัวเองบ่
ขาเท่ากอก
ข้าวกับไก่ พี่น้อง ไก่เชโน มา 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 ยังเสื้อผ้าเป็นนี่คือเก่าบ่
แม่น แม่นนี่
เพราะว่าข้อยจำกระเป๋าอันนี้แล้ว มาชุดก่อนกับกระเป๋าลายนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นก็ตากคนตากไทยมาเอาข้าวมาส่งน้ำ แข่งคนแข่งชายมาส่งข้าวส่งน้ำ
ส่งข้าวส่งน้ำชุดเจ้าหั่นบ่
แม่น ไปดีพี่น้อง
ใจดีดีนะเจ้า ຝົນຕົກຄືກັນຢູ່ພຸ້ນກະຕິ ກ່ອນຊິອອກມາກະ.
ຢູ່ນຳມາຄືຊ່າງ.
ເອົາຈີນີ້
ມາແຕ່ຂອນແກ່ນມາຮອດມຸກ ນັ່ງແທັກຊີມາຕິ?
ນັ່ງແທັກຊີຮອບນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປາກົດການໃໝ່ເນາະ.
ລາວກໍຄືຊິຫາຮັບລູກຄ້າເລາະເມືອແດ່ເນາະ.
ຈັກຊິໄດ້ບໍ່ໄດ້ແລ້ວລາວວ່າ.
ຄືເຫັນໃນຄລິບວ່າລາວຫຼຸດໃຫ້ອີກ.
ມິເຕີມານະພີ່ນ້ອງ. ນັ່ງກົດມິເຕີມາ ເບິດ 2,200 2,300 ຊະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ລາວ 2,300.
ມາບໍ່?
ໂດຍ ລາວຂີ່ລົດມີມິເຕີມາໄດ໋.
ລາວກໍວ່າບໍ່ ມາວ່າບໍ່ເອົາກະຢ່າ
ປາຍມັນນະຕິ ແຕ່ໃຫ້ນ້ຳໃຈເນາະ.
ບໍ່ຂີ່ລົດມາບໍ່?
ໂດຍ ພະຈັນຂີ່ລົດມາ ແລ້ວກໍພໍ່ເອື້ອຍບິວໄປຮັບເອົາຢູ່ດ່ານ. ເມື່ອຍບໍ່? ຖາມແດ່ດູ ເມື່ອຍບໍ່?
ເພື່ອຈະຢູ່ດ່ານ.
ໂດຍ ຮັບມາສົ່ງໜ້າເຮືອນດິນກິນນີ້ເດ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງລົດ. ຖາມລາວຢູ່ເມື່ອຍບໍ່? ມາຊິນວດໃຫ້ຊິດອກໄວ້ ນວດໃຫ້ລາວ ລາວພາກິນໂດນັດລາວນະ.
ໝາກທຸລຽນມານີ້.
ແມ່ນ ໝາກທຸລຽນກິນບໍ່? ຄັກແຕ່ນ້ອງເຊີບໍ່ກິນນຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ອາດຈະປາລາປາລຸງປະ ໄປພາເພິ່ນໄປຫາອາບນ້ຳອາບໃນກ່ອນ. ເອີ ແພງ ແພງ ແພງແດ່ ແພງແດ່.
ແພງຕອນນີ້.
ຄັນບໍ່ແພງນີ້ມັນອາດຊິແພງແດ່ເດ້. ມາແພງແມ່ເດ້. ມາແພງພໍ່ຈັນ ແພງພໍ່ຈັນ. ຄິດຮອດກັນແຮງອີ່ຫຼີອັນນີ້ ດັງຈຸບເລີດ.
ດັງຈວບ
ເອີຍ ສາດເນາະ. ບອກໄປ ໄປນຳລາວບໍ່ ລອບໜ້າໄປນຳລາວບໍ່ດອກ. ໃຫ້ມື້ພໍ່ຈັນວ່າງກ່ອນ ຈັ່ງພາໄປທ່ຽວເນາະ. ໄປ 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 ໄປອາບນ້ຳບໍ່? ອີ່ມແລ້ວບໍ່? ອີ່ມແລ້ວບໍ່? ໄປອາບນ້ຳປະ. ອາບນ້ຳ ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ອາບນ້ຳເລີຍ. ອາບນ້ຳເນາະ. ເອົາມາແພງດິນນະ ພໍ່ຈັນແພງດິນແດ່. ໄປ ໄປ ໃຫ້ພໍ່ຈັນແພງໄປ. ໄປ ໄປ ມາແພງ ມາແພງ ແພງນະ ແພງນະ ມາແພງນະ ຫອມແກ້ມ ຫອມແກ້ມ.
ມາ ມາ ມາ.
ໂອ້ ດັງຈອບເລີຍ.
ຈອບຈອບ
ຊີ້ເລີຍບໍ່?
ຈອບຈອບ.
ໂອ້ຍ ຄິດຮອດບໍ່ນະບໍ່? ຄິດຮອດແລ້ວບໍ່? ຫາກິນ ກິນ ກິນຊະ ກິນເຂົ້າມັນແລ້ວ ແລ້ວຈັ່ງອາບນ້ຳອາບໃນ ຈັນກໍພັກຜ່ອນເນາະ. ຮອດເຮືອນຮອດຊານແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ຮອດເຮືອນແລ້ວ
ໂດຍ ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງເດີ
ຕິດຕາມຈົນມາສົ່ງຮອດເຮືອນຮອດຊານເນາະ.
ໂດຍ
ຟ້າລົມຝົນຕົກກໍຍັງແຂ່ງ
ໃຫ້ກຳລັງໃຈກັນຕັ້ງແຕ່ມື້ໄປຈົນຮອດມື້ກັບຕິ.
ໂດຍ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາ ຖ້າມາລຸ້ນກັນອີກອາທິດໜ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິເປັນຈັ່ງໃດ ຫຼືຊິແນວໃດກໍລຸ້ນກັນໄປແຕ່ລະມື້ເນາະ ວ່າຊິເອົາຈັ່ງໃດຮອບໜ້ານີ້.
ໂດຍ
ຄືຊິປ່ຽນແປງກັນ ຄິດກັນ ຄຸຍກັບທີມງານເພິ່ນກ່ອນຕິ.
ໂດຍ ດຽວຊິສົ່ງເບີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິສົ່ງເບີທີ່ທາງໝໍເພິ່ນນີ້ແຫຼະເນາະ. ໃຫ້ ໃຫ້ທາງແມ່ ຫຼືວ່າເອື້ອຍເນາະ ຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ໃຫ້ເພິ່ນຕິດຕໍ່ໃຫ້ເນາະ ໃນໄລຍະເວລາທີ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ລົງໄປ. ເພາະວ່າເບີໄທ
ເພາະວ່າເບີໄທເຮົາຂ້າມມາລາວມັນກໍບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ແບບນີ້ນະ.
ແຕ່ເຮົາຕ້ອງປະເບີໄທນັ້ນໄວ້ພຸ້ນ ໃຫ້
ຕ້ອງໃຫ້ເພິ່ນຕິດຕໍ່
ໃຫ້ພີ່ນ້ອງທາງນັ້ນຄອຍຕິດຕໍ່ໃຫ້. ໄປ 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 ລາປ້າລຸງ ລາປ້າລຸງແດ່ ສະບາຍດີ.
ລາປ້າລຸງ.
ລິນຊິໄປອາບນ້ຳນອນແລ້ວ.
ໄປອາບນ້ຳນອນແລ້ວ.
ນອນກອດພໍ່ຈັນ.
ນອນກອດພໍ່ຈັນ.
ຄິດຮອດ. ຄິດຮອດແຮງບໍ່? ສຸດໆເລີຍດິ.
ຄິດຮອດພໍ່.
ຄິດຮອດຊ່ຳໃດ? ຄິດຮອດຊ່ຳໃດ?
ຊ່ຳໂສ້ງຜ້າ.
ໂອ້ຍ ຊ່ຳໂສ້ງຜ້າພຸ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄິດຮອດພໍ່ຫຼາຍດີນີ້. <laughs> ໄປ ໄປ ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຄ່ຳຄືນນີ້ກໍໄປແລ້ວເດີ
ເນາະ ທີ່ລຸຍນ້ຳລຸຍທ່າ ແຂ່ງຝົນແຂ່ງຟ້າມາສົ່ງພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ.
ຮອດເຮືອນແລ້ວເນາະ ຕອນນີ້
ໂດຍ ໂດຍ.
ຮອດເຮືອນເຖິງຊານ ສົ່ງນ້ອງເພິ່ນກໍຮອດບ້ານຮອດຊ່ອງແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ລູກລາວກໍແລ່ນມາກອດອີກແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ລູກ ທັງລູກທັງຍາດພີ່ນ້ອງເພິ່ນນະມານັ່ງຄອຍ ໂດຍ ເນາະ ຄອຍກະຄອຍເກີ້ແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຕາກໍຍັງຄືເກົ່າ.
ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍລຸ້ນໄດ້ຕະກີ້ເນາະ ເພາະວ່າຕອນເວັນນັ້ນ ບ່າວຕຽງເພິ່ນໄປໃຫ້ທາງແມ່ລາວເຊັນຫຍັງຮຽບຮ້ອຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄືຊິລໍລຸ້ນໄດ້ແຫຼະ ພໍກັບມາຍັງເປັນຄືເກົ່າຢູ່ ເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ນັ້ນປານໃດ.
ວ່າບ່າວຈັນກໍມາຫາໄວແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ຫຼາຍກໍຢ້ານສິ້ນເປືອງການໃຊ້ຈ່າຍ ກໍເລີຍເໝົາລົດຮອບດຽວມາເລີຍຊະ ວ່າຊັ້ນເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ອ່ະ ຈ້າພີ່ນ້ອງ ມື້ອື່ນຈັ່ງຄຸຍກັນໃໝ່ເນາະ. ມື້ນີ້ມາເມື່ອຍໆ ພັກຜ່ອນກ່ອນເດີ. ສະບາຍດີເດີ ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ. ສະບາຍດີ. ໂດຍ.